พี่เก่ง chanal นะครับวันนี้ก็มากินข้าวเนาะ เออวันนี้ก็ได้อะไรกินนี่ ได้ผัดกะเพรา กะเพราหมู ซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองดอก อืม ซื้อเข้ามา เตรียมเหมือนมันจะเย็นนะแช่ตู้เย็นเอาไว้นะ อืม มันก็ มาเด้อท่านผู้ชมมากินข้าว การกินข้าวละ มาเข้ามาไกลแล้วแม่ แต่นั่งดีๆนั่งพับเออนั่งก็สมาธิดีๆนั่งครับนั่ง อืม ไม่กินอะไรเมื่อเช้าเนี่ย ฮะ กินอะไร ไม่คือไม่บกเลย อย่างอื่นมันก็เป็นตาน่ากินอ่ะ นี่จะดีกว่า ที่วันนี้ซื้อไก่มาทำไหมล่ะ ฮะ เนาะ ฮะ คือ มันซื้อไก่กันอะไรเนาะ ซื้อไก่จักครึ่งโลไหมล่ะ ไม่แก แมว เอาครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็มาชวนท่านผู้ชมกินข้าว กินข้าวครับกะเพราหมู กะเพราหมูสับใส่มะเขือ อืมแล้วมะเขือเปราะ ทำไมเขาเรียกมะเขือใช่ไหม เขืออะไรเขาเรียกมะเขืออะไร เขาเรียกมะเขืออะไรเนี่ย
เขือเปราะ
เออ
ลาว
มะเขือเปราะใช่ไหมเออเขาเรียกมะเขือเปราะ ชมก็พอกินได้อยู่ซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเองหรอก ถ้าชมจะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ